ผมสวัสดีนะครับผมวันนี้อยู่กับเลนส์ 90-300 มิลลิเมตรนะครับรู้สึกว่า จะมีราตรงหน้า จะมีราข้างหน้าเลนส์ชิ้นหน้านะ มีราเลนส์ชิ้นหน้าพอดีผมเอาไฟส่องดูเห็นมีราตรงนี้จะมีราแล้วก็มีฝุ่นนิดๆหน่อยๆมีราแล้วก็มีฝุ่นนิดๆหน่อยๆเดี๋ยวผมจะมาทำให้เพื่อนๆได้ดูไปด้วยกันนะครับผม มาทำให้เพื่อนๆได้ดูกันไปด้วยกันผมจะมาล้างกันแหละ จะเช็ดจะล้างกันแหละครับก็จะมีตัวนี้รู้สึกผมยังไม่เคยถอดนะผมยังไม่เคยถอด ตัวนี้จะเป็นเลนส์ของ Canon EF 90 ถึง 300 มิลลิเมตร f 4.5 ถึง 5.6 นะครับ ตัวนี้จะเป็น มอเตอร์ธรรมดา ยังไม่มี USM นะครับผมก็มีเสียงดังนิดนึงเวลามอเตอร์เวลาโฟกัสแต่ไม่ดังมากนะครับ แต่ก็ไม่เร็วมากเหมือน USM นะครับ แต่การใช้งานแล้วผมลองมาลองดูแล้วก็ถือว่า มีความโดดเด่นของตัวมันเองแหละรวมทั้งในเรื่องของราคาที่ราคาถูกนะครับผม ที่ราคาถูกเดี๋ยวผมจะมาทำให้เพื่อนๆได้ดูไปด้วยกันนะครับ ผมส่องดูถ้าเป็นเลนถ้าเป็นลาอยู่ที่ชิ้นกลางเนี่ยผมไม่รื้อแน่ครับผมทำไม่ได้นะครับผมไม่มีความสามารถที่จะรื้อไอ้เช็ดลาตรงชิ้นกลางนะครับผม แต่ถ้ามันชิ้นหน้าเนี่ยผมเคยรื้อเลนตัวอื่นนะ เลนตัวอื่นเนี่ยมันค่อนข้างจะรื้อง่ายแต่ตัวนี้ก็จะลองดูผมไม่เคยรื้อนะเดี๋ยวผมจะมาทำให้เพื่อนๆได้ดูโอเคครับผมดูอุปกรณ์มีอะไรบ้าง ผมเตรียมไว้นะครับแอลกอฮอล์ ที่จริงตัวเนี้ยมันเป็นแอลกอฮอล์99แหละแอลกอฮอล์ 99% แต่ทีนี้ผมเอาผสมกับไอตัวอะไรนะไอตัวสีฟ้าที่ล้างแผลก็ใช้ได้ครับ ไขควงตัวเล็กๆนี่แหละไขควงตัวเล็กๆผ้า เศษผ้านี่พยายามอย่าให้โดน ทรายโดนอะไรนะครับเก็บอย่างดีนะครับ มีเศษผ้าแล้วก็ไขควง นั่นเอง โอเคมาเริ่มเลย <laughs> นะครับครั้งแรกนะครับรื้อเลนตัวนี้ เลนตัวนี้ผมไม่เคยรื้อนะเดี๋ยวมันจะมีน็อตอยู่ตรงนี้ นี่ใช้ได้ไหม ถอดน็อตก่อนน็อต สกรูตัวเล็กๆนะครับ เอ้าถอดง่ายนะ ยกขึ้นเลย อ๋ออันนี้จะเป็นฝา ปิดมัน ปึ๊บ เห็นไหมตัวนี้จะมีน็อตอยู่ตรงนี้ มีน็อตตัวเล็ก นะครับตัวนี้จะมีน็อตเหมือนกันแหละมีไขสกรูเหมือนกันตัวเล็ก นี่นะ จะมีน็อตอีก สกรู ตัวเล็กอีกชุดหนึ่งข้างใน3ตัวตัวนี้รู้สึกจะเป็นตะปูฝังไว้เลย ตะปูเป็นตะปูเกลียวแหละแต่เขาฝังไว้มันไม่มีเกลียวข้างในน่าจะจุ่มกาว พอดูลักษณะการขันแล้วเพราะผมเคยถอดรุ่นอื่น หมุนยังไงก็หมุนไม่ออกเพียงแค่มันเอา เขาใช้ฝังลงไปแล้วก็มีกาวซับ เหมือนกับมันไม่มีเกลียวอ่ะ ผมจะลองใช้งัดใช้ตัว ไขควงแบนตัวเล็กงัดดูผมเคยทำ เลนตัวอื่นนะ มันจะประมาณนั้น มันสะกิดขึ้นมาเนี่ยออกแล้ว จริงๆด้วย นี่ ก็คือมันเป็น เหมือนกับตะปูเกลียวแหละ แต่ว่า มันไม่มีเกลียว เหมือนมันเป็นหมุดอะแล้วก็เอา ฝังเข้ากับตัวยึด เนี่ยครับตัวเนี้ย มันไม่มีเกลียวมันเขาตอกยึดลงไปเลยเราต้องงัดขึ้นมาเพราะว่าลองหมุนไขควงเกลียวแล้วมันไม่ออก มันฝังลงไปเฉยๆเราต้องงัดขึ้นมานะครับ มันเป็นประสบการณ์ <laughs> นะ โอเคเราจะงัดตัวนี้อีก เป็นรอยเลยนิดนึงไม่เป็นไร เพราะยังไงแล้วก็ตรงนี้มันไม่ได้เกี่ยวกับการใช้งาน ในส่วนถ่ายรูปอยู่แล้ว นะระวังโดนมือ นั่นไงกระเด็นลงข้างล่าง หยอดกาว หยอดกาวซะเหนียวเลยนี่เนี่ยเขาหยอดกาวมา หยอดกาวเหนียว ตัวหนึ่งตัวไหน เหลืออีกตัวหนึ่งเอาละนี่ ยึดกาวซะอุ้ย หล่น ไม่เป็นไร ยังไงก็จะถอดอยู่แล้ว นี่ลาเจอลาแล้วนี่ลาอยู่ตรงนี้นี่ ลาอยู่ชิ้นหน้าแต่อยู่ชิ้นใน แต่ก่อนเลนมันอยู่อย่างนี้ ก่อนถอดเลนส์มันอยู่อย่างนี้ ใช่แหละ เลนส์มันอยู่อย่างนี้ นี่เลนส์มันอยู่อย่างนี้พอเราเอาหมุด พอเราแกะหมุดตรงนี้ออก หมุดที่อยู่ข้างๆเนี่ย แล้วเลนส์มันร่วงเลยเลนส์มันคือมันเหมือนกับเลนส์มันหลุดง่ายอ่ะ นี่มาแล้วจะเห็นได้ว่า จะมีรา ตรงนี้ นี่แหละปัญหาที่ผมจะถอดออกมาล้าง ตัวนี้ที่ผมจะถอดออกมาแล้วก็เช็ด เห็นไหมไม่โฟกัสนี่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 เป็นจุดเป็นจุดเนี่ย ราอยู่ข้างในนะใช้ลูกยางเป่าหน่อยช่วง ข้างใน โอ้เลนข้างในใสสะอาด เลนข้างในเนี่ยใสสะอาด ข้างในเนี่ยใสสะอาด ไม่มีฝุ่นไม่มีรา ไม่มีฝ้านะไม่มีฝ้า ถือว่าเป็นการโชคดีนะวันนี้ เพราะว่าถ้าเป็นชิ้นในเนี่ยผมไม่ถอดแน่เพราะผมไม่เคยถอด วันนี้เราเอาชิ้นนอกไปก่อนนะครับวันนี้มาทำให้ดู ตรงตูดเลนก็ปกติตูดเลนก็ปกติไม่มีอะไร โอเคเดี๋ยวคว่ำไว้ก่อนคว่ำตัวนี้ไปก่อนปุ๊บนี้เราจะมา นี่ตัวนี้ตัวดีตัวดี <laughs> เดี๋ยวหาไอ้นี่ก่อนแป๊บนึง ชั่น นี่สำลีก้าน นะครับสำลีก้านแอลกอฮอล์จะเป็น น้ำสะอาดผสมสไลด์ก็ได้นะครับผสมสไลด์ในปริมาณที่ บางๆอย่าให้มันผสมเยอะนะครับผม แต่ผมใช้ตัวนี้ผมใช้ แอลกอฮอล์ 99% แล้วก็มาผสมกับ 75% มันแล้วแต่เรา แอลกอฮอล์มันจะแห้งเร็วไงเช็ดแล้วมันจะแห้งเลย ทีนี้เราก็เอาผ้าไฟเบอร์เนี่ยตัวนี้เช็ดอีกทีนึงแล้วก็ใช้ เลนเพนเช็ดนะผมจะเริ่มที่ตรงนี้ ใช้แอลกอฮอล์ใส่ ผมจะใช้แอลกอฮอล์ จุ่ม ใช้สำลีก้านจุ่มแอลกอฮอล์ แล้วก็เช็ด ตรงเชื้อรา ตรงที่มันเป็นราเนี่ยเห็นไหมตรงที่มันเป็นราเนี่ย เช็ดเห็นไหมออกแล้วแค่นี้ก็ออกแล้ว <laughs> เช็ดนิดเดียวออกรามันเช็ดง่ายแต่มันจะมาขั้นตอนเวลาเราลื้อเนี่ยออกแล้วราออกแล้ว ไม่มีแล้ว ทีนี้ก็มันจะขึ้นอยู่กับขั้นตอนจะทำยังไงให้เลนส์เราใส ข้างนอกยังไม่ต้องเช็ดก็ได้นะเลนส์ข้างหน้าเนี่ยยังไม่ต้องเช็ดก็ได้เพราะว่าเดี๋ยวเราประกอบเสร็จเดี๋ยวมันจะโดนมือโดนอะไรเราค่อยมาเช็ดทีหลังแต่ตอนนี้เรามาเน้นข้างในกัน อันนี้ผมทำแบบบ้านๆเลยนะ ผมทำแบบบ้านๆเลย ไม่ได้จ้างเขาไง บางทีเล็กๆน้อยๆเราทำเองได้เราก็ทำ อึ๊บนะเห็นไหมใส่ปิ้ง นะ เสร็จแล้ว ทีนี้ก็เราก็ เอาผ้า นี่เราก็เอาผ้า เนี่ยครับ เอาผ้าลูบอีกทีหนึ่ง หมุนไปทางเดียวกันหมุนไปในทางเดียวกันปึ๊บ หมุนไปในทางเดียวกัน ปึ๊บวิธีบ้านๆนะครับอันนี้ผมไม่ได้ไปร่ำเรียนที่ไหนนะครับบอกไว้ก่อน ทำให้ดู <laughs> นะครับให้เพื่อนๆไปทำตามก็ได้ ให้เพื่อนๆไปทำตามก็ได้ โอเคเลนส์ข้างในจะใส่แล้วทีนี้ก็ จะเป็นขั้นตอน ใช้เลนเพนตัวนี้ เลนเพน เช็ด บริเวณ หน้านะครับแล้วเป่า เลนเพนเนี่ยมันเหมือนกับ คุณสมบัติของเขาเนี่ย เหมือนเขามีอะไรนะไฟเบอร์ผงไฟเบอร์อยู่ตรงหน้า เนี่ยไอ้ตัวดำๆเนี่ยมีผงไฟเบอร์ตรงเนี้ย เหมือนเขามีผงไฟเบอร์แล้วก็พอเราเช็ดไปมันเหมือนกับมันไปทำปฏิกิริยากับเลนเลนก็จะใสนะครับเลนก็จะใส เริ่มแล้วนะ ผมเริ่มแล้วนะ หมุนไปในทางเดียวกันนะครับวางมือเบาๆปึ๊บ หมุนไปในทางเดียวกันปึ๊บ ใสปิ้งโอเคแหมเป็นที่น่าพอใจ เก็บ แล้วก็เอียงดู เอียงซ้ายเอียงขวาก็รู้แล้วว่ามันใสไหม ถ้าเราพอใจแล้วก็โอเคพอถือว่าพอ ทีนี้ก็ประกอบ คืน เป่ากันนะข้างในเผื่อมีฝุ่นเนี่ยเป่า แต่ตัวนี้ไม่มีสะอาดใสข้างใน เป็นที่น่าพอใจ ทีนี้เราก็เอาลงเหมือนเดิม ปึ๊บอู้เห็นไหมลงแล้ว เห็นไหมตรงหัวแหว่งๆตรงนี้เขาทำมาให้เรางัดขึ้นยังไงพองัดขึ้นเลนส์มันก็จะขึ้นโอเคนะประกอบก็เอาไอ้ตรงที่เรางัดออกเมื่อกี้แหละไอ้เป็นหมุด อันไม่มีเกลียวหรอกทำหลอกตาไว้เฉย ยัดเข้าเหมือนเดิม ปึ๊บ โอเคเข้าแล้ว เรียบร้อยทีนี้ก็ ใส่ตัวนี้แค่มันประกบยึดหน้าเลนตัวนี้ จะมีรอยน็อตอยู่เห็นไหมปึ๊บ แค่แก้ไขสถานการณ์ เล็กๆน้อยๆ จะได้ไม่ต้องส่งช่าง จบ ทีนี้ก็ใส่ปิ้งเลนเรา นี่แหละครับเก็บดีๆนะครับเวลาเก็บ เรียบร้อย เช็ดหน้าเลนหน่อย เช็ดหน้าเลนหน่อยเพื่อความสะอาด จุ่ม แล้วก็ หมุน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  หมุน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 ใช้ผ้าสะอาด ผ้าเช็ดเลนแหละ เสร็จแล้วก็ เลนเพน เลนเพน ทำให้เลนใสตัวนี้ เป่าฝุ่นออก เลนเพน เลนเพนเนี่ยราคาเล่มหนึ่งน่ะน่าจะอยู่ประมาณ300 300 400ครับผมแล้วแต่ อุปกรณ์แล้วแต่ยี่ห้อนะครับมีขาย <coughs> เยอะเลย ตามร้านขายกล้องขายเลน ออนไลน์ก็มีนะครับหาซื้อได้ แต่ผมชอบเช็ดแล้วมัน เหมือนกับเลนเราใสขึ้นเยอะเลยนะ เบาๆนะวางมือเบาๆแล้วก็ลูบไป ลูบออกเช็ดออกปุ๊บ เห็นไหม ใสปิ้ง โฟกัสสิจ๊ะโฟกัสสิจ๊ะ เป็นยังไง ใสปิ้งเลยไม่ต้องส่งช่างโอเคนะเพื่อนๆ ทำตามได้นะครับทำตามได้ต้องเป็นชิ้นหน้านะข้างใน ถ้าเป็นชิ้นกลางนะผมไม่สามารถทำให้ดูได้ โอเคนะครับช่างที่รับล้างก็อย่าโกรธให้กันนะครับ <laughs> อย่าโกรธให้กันนะว่าเอ้ยไปบอกเขาทำไมเขาจะส่งมาล้างอยู่แล้วเขาดันล้างเองเลยอะไรแบบนี้ ผมต้องขอโทษด้วยนะครับอันนี้คือการแบ่งปันนะครับให้เพื่อนๆน้องๆที่ บางทีเล็กๆน้อยๆไม่อยากส่งช่างเพราะว่าเนาะทุกวันนี้ ราคาก็แพง ไม่แพงหรอกแต่เราก็ไม่อยากจะจ่ายบางครั้งเนาะ เก็บตังค์ไว้ นะครับผมโอเคเพื่อนๆน้องๆก็ทำตามก็ได้นะครับแต่ก็ระมัดระวังด้วยนะครับผมถ้ามันชิ้นหน้าน่ะทำง่ายอยู่แล้วเพราะน็อตไม่กี่ตัวน็อต ไขควงนั้นไม่กี่ตัว นะครับผมสวัสดี ด้วยนะครับวันนี้ก็พอแค่นี้ก่อน ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับเผื่อวันหน้ามีอะไร ดีๆจะมาแบ่งปันประสบการณ์นะครับผม กับช่องมาดู Channel นะครับผมมาดูนะครับผม โดยสมชัยนะครับ โอเคบ๊ายบายสวัสดีครับ